สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมหนึ่งแปลงครับผม
เดี๋ยวมันไปปรับได้
ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าทางวัดมะขามทองนะครับ ก็เข้าไปประมาณสัก500 เมตร 600 เมตรครับ ก็จะถึงตรง ที่ดินแปลงนี้ครับ2โฉนดครับ โฉนดละ3ไร่ ด้านหลังติดกับโครงการบ้านจัดสรรครับ ด้านข้างก็ อยู่ใกล้กับโครงการบ้านจัดสรรเลยครับ ราคาไร่ละ 750,000 ครับ ราคาไร่ละ 750,000 ครับ ค่าโอนอยู่ที่ผู้ขายทั้งหมดครับ นะครับ ก็เข้ามาไม่ลึกนะครับ จากวัด ทั้งหมด6ไร่นะครับจำนวน2แปลงครับติดกันครับ แบ่งแล้วครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านจัดสรรเหมือนกันกำลังขึ้นนะครับ ก่อนถึงนะครับ แล้วก็ มีโครงการที่2นะครับ ด้านข้างครับก็ติดกับบ้านจัดสรร แล้วก็ด้านท้ายที่ว่ายาวสุดลงไปตรงที่นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการครับ ก็ติดกันเลยนะครับผม ก็เหมาะ ทำบ้านจัดสรรนะครับ ราคาไม่แพงครับ ก็ แปลงนี้ต้องโถมครับ ต้องโถมนิดหน่อย น่าจะประมาณสักเมตรหนึ่ง นะครับ โถมขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ จากต้นไม้นี่นะครับ แล้วก็ นี่ครับหน้ากว้างนะครับ ยาวไปเลยนะครับผม เนี่ยครับ ยาวไปจนสุดบ้านเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวแพน ครับ ก็ตรงนี้ก็จะไปนะครับ ตรง ไปทางบ้านจัดสรรนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะเป็น เนี่ยครับ หน้ากว้างครับนู่นครับ จะยาวจนถึงต้นไม้นู่นเลยครับ ก่อนถึง รถ ก็เนี่ยครับ ยาวเข้าไปนะครับ ยาวเข้าไปลึกเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้ากว้างนะครับ จะเห็นบ้านจัดสรรอยู่ข้างในนะครับ ด้านท้ายจะติดกับบ้านจัดสรรเลยนะครับ แปลงนี้ เนี่ยครับ ถนนหนทางสะดวกสบายครับเข้ามานะครับ ผมเข้ามาจากทางในวัดนะครับ นู่นครับบ้านจัดสรรนะครับ จะติดกับบ้านจัดสรรเลย โครงการอีกหนึ่งโครงการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้ากว้าง เลยนะครับ ผมราคาไร่ละ 750,000 นะครับ ผม ค่าโอนอยู่ที่ผู้ขายทั้งหมดนะครับ ก็ถูกดีครับนะครับ ตรงนี้ก็จะถมประมาณสัก ขึ้นมาสัก1 เมตรนะครับ ต้องถมมานิดหน่อยครับ ก็หน้ากว้างนะครับนู่นครับ จากนู่นนะครับ แล้วก็หน้ากว้างยาวไปยันนู่นเลยนะครับ ตรงท้ายรถ เลยท้ายรถไปครับ ก็ตรงนี้จะออก ได้หลายทางนะครับ ใกล้นิคม304นะครับ ผม ใกล้นิคม304เลย นะครับ ก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับผมก็ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตาม ลิงก์ที่ให้ไว้แล้วก็ตามเบอร์โทรนะครับผม แปลงนี้ครับจำนวน2แปลงนะครับไร่ละ750,000นะครับผม นะครับ มีโฉนด2แปลงนะครับแปลงละ3ไร่ครับ นะครับยังไงก็ลูกค้าก็สอบถามเข้ามาได้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวเราแจ้ง ใต้โพสต์อีกทีครับผม นะครับขอบคุณมากครับ